เป็นไงบ้างเอ่ย สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ผิงก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามาบ้าง ทักทายกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาจากที่ไหนกันบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ เอ๊ะ มันขึ้นรายชื่อไหมอะ ขึ้นรายชื่อไหมเอ่ย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมผิงนะคะ ก่อนอื่นทักทายกันก่อนได้ยินหรือเปล่าคะเนี่ย มาจากที่ไหนกันบ้างคะ หรือว่ามีแต่พวกเรา เงียบ เงียบกริบ เงียบกริบเลยนะคะ พะเยา พะเยา โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ผิงจะมาพูดถึง อ๋อ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ผิงจะมาพูดถึง สี่ สาเหตุนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เก่ง Photoshop กันสักทีนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนละกัน อ๋อ กระบี่ฝนตกด้วย อืม แสดงว่าดีเลย์มากเลยนะคะเนี่ย ดีเลย์มากๆ มาจากที่ไหนกันบ้างคะ กระบี่แล้ว พะเยา กระบี่พะเยา นะคะ กระบี่พะเยา แล้วมีที่ไหนกันอีก ทักทายกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะคะ กระบี่ฝนตก โอเค ไม่เป็นไร งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็วันนี้อ่ะ พิงพูดไปแล้วแหละนะคะ ก็คือวันนี้จะมาพูดถึง สี่ สาเหตุนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เก่ง Photoshop กันสักที เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแนะนำตัวเองหน่อยละกันนะคะ ผิงชื่อนะคะสำหรับบุคคลที่อาจจะเข้ามาและอาจจะยังไม่ได้รู้จักผิงนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเลยละกันนะคะ ผิงชื่อนางสาว Salineechot วงศ์ชาครนะคะ เป็นครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot ดอท คอม นั่นเอง ถ้าคนที่ติดตามผิงทางด้าน Photoshop อยู่แล้วเนี่ย ก็จะคุ้นกันอยู่แล้วเนาะนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกันนะคะ ก็คือหัวข้อแรกเลยนะคะ ก็มาดูเลยค่ะว่าเรานะคะมีไหมในสี่หัวข้อนี้นะคะ ก็หัวข้อแรกนะคะก็คือ มีความอยากไม่มากพอสำหรับคนที่อยากเก่ง Photoshop นะคะ แต่ว่าคือมีความอยากไม่มากพอในที่นี้ก็คือ คืออยากจะเก่ง อยากจะทำ Photoshop เป็น แต่ไม่ลงมือทำไม่ action ซึ่ง มันเป็นไปได้ยากนะคะ ที่จะ อยากเก่งอะแต่ว่าไม่ลงมือทำอะมันไม่ใช่นะคะ มันมันมันไม่ใช่ละ เพราะว่าอย่างอย่างดูอย่างนักฟุตบอล ฟุตบอล นักกีฬา นักกีฬาอะไรอย่างงี้นะคะเขา เขาคว้าแชมป์ได้เพราะอะไร ก็เพราะเกิดจากการฝึกฝน นั่นเองนะคะ คือไม่ใช่แบบว่า คือฉันอยากจะเป็นแชมป์ฟุตบอล ฉันอยากเป็นนักบอล คือ แบบลุกมาเลยจากที่นอน แล้วฉันเป็นนักบอลแล้ว ฉันไปเตะปุ๊บเข้าโกอะไรเลย มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ มันต้องเกิดจากการฝึกฝนด้วยกันทั้งนั้น นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องหาความอยากที่มากพอก่อน ความอยากในการทำ Photoshop นะคะ ขออภัย เออ ความอยากในการทำ Photoshop ว่าทำไปเพื่ออะไร ทำเพราะอยากเก่ง เก่งขนาดไหน ทำแล้วต่อยอดในอนาคตได้ไหม นี่ อันนี้ก็คือต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อน นะคะ ในส่วนของหัวข้อแรก นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มนะคะ โอเค ทยอยกันเข้ามานะคะ ก็ย้ำอีกทีนะ อันนี้ก็คือหัวข้อแรกนะคะ ก็คือเอ่อสี่สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย นะคะ ไม่เก่ง Photoshop สักที นะคะ ก็คือมีความอยากไม่มากพอนั่นเอง ส่วนหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือเอ่อต้องบอกก่อนอันนี้ผิงนะคะ เก็บ สถิตินะคะ สังเกตจากคนที่นะคะ มาสอบถามผิง แล้วก็ทำ Photoshop ฝึกไปพร้อมกันนี่แหละนะคะ แล้วก็ เก็บรายละเอียดส่วนนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าสาเหตุที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เพราะ นี่เลยนะคะ ก็คือมีความอยากไม่มากพอ ส่วนอันที่สอง สม่ำเสมอไม่มากพอ นะคะ ก็คือข้อแรกคือเขาผ่านมาแล้วแหละ เขารู้แล้วแหละว่าเขาทำไปเพราะอะไร ทำไปเพื่ออะไรนะคะ ก็คือตอบโจทย์ตัวเองได้แล้ว แต่ว่าไม่มีวินัยมากพอ สม่ำเสมอไม่มากพอ อืม ในข้อนี้เนี่ยมีคนถามผิงอยู่นะคะว่าเอ่อคุณผิงคุณทำยังไงคุณถึง ทำวิดีโอสอน Photoshop เนี่ยออกมาทุกสัปดาห์เลย และอย่างต่อเนื่องด้วย ทำไมสาเหตุเพราะอะไรทำไมถึงทำสม่ำเสมออยู่เสมอ อย่างนี้ ผิงก็ตอบกลับไปเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าผิงมีเป้าหมายมากพอ ผิงนะคะจะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มก่อนเอ่อก่อนที่จะมาเจอกับธุรกิจนี้แหละนะคะจอยคอยเนี่ยผิงเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ไม่ประกาศเป้าหมาย ไม่มีการไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายตัวเองคืออะไร แต่เมื่อเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ผิงก็เริ่มเอาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่ได้มาใช้กับแบรนด์ตัวเอง แบรนด์ธุรกิจตัวเองนั่นเองนะคะ อืม ก็คือเอ่อประกาศเป้าหมาย ระบุเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนของผิงก็คือนะคะ เพื่อจะให้เกิดความสม่ำเสมอ ผิงกำหนดมาเลยค่ะ ปีหนึ่งจะต้องได้ร้อยคลิป หนึ่งปี อันนี้คือระยะยาว เป้าหมายระยะยาว ระยะสั้น เออ ระยะกลางก่อนนะคะ ระยะกลางก็คือเป็นเดือน แล้วร้อยคลิป ใน สิบสอง เดือนเนี่ย เราจะต้องทำกี่คลิป ก็ระบุไป ผิงก็จะทำประมาณ สิบ คลิป สิบ เดือนมันก็จะได้ แต่ว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดไง นะคะ อืม ผิงก็เลยค่อยๆ เอ่อ ระบุไปนะคะ ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างก็เผื่อขี้เกียจเผื่ออะไรด้วยนะคะ เออ ก็เป็นรายเดือนเดือนละสิบคลิปนะคะ ถ้าเราได้มากกว่านั้นมันก็โอเคไง มันก็เกินเป้าหมายมันก็ได้อะโอเค แล้วเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายเป็นรายสัปดาห์กับเป็นรายวัน ผิงก็จะระบุมาเลยว่ารายสัปดาห์เนี่ย ในสิบคลิปใช่ไหม สัปดาห์หนึ่งฉันจะต้องทำออกมากี่คลิป ก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายระยะสั้นของผิงก็คือ เอ่อ ทำ สองคลิปต่อสัปดาห์ อันนี้ก็คือแรงผลักดันทำให้ผิงนะคะ ทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง และอีกหนึ่งแรงผลักดันเลยก็คือนะคะ เอ่อ ต้อง ต้องเล่าไปถึงตอนที่นะคะ ตอนที่ผิง เอ่อ เปิดแฟนเพจ Facebook นี้ เอ่อ แฟนเพจนี้นะคะ ใหม่ๆเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย เริ่มแรกเลยคือตอนแรกนะคะ ผิงเป็นคนถ่ายรูป เป็นคนชอบถ่ายรูป ตอนนั้น เหอกล้องใหม่แล้วเป็นคนชอบถ่ายรูป ถ้าคนที่มาแอบส่องแฟนเพจผิงดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าผิงจะชอบถ่ายพวกภาพคนเพื่อนผิงนั่นแหละนะคะ แล้วก็รับงานบ้างนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพหมูหมากาไก่อะไร ไปงานอะไรก็ถ่ายหมดนะคะ แล้ว แล้วผิงก็มาถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าคิดกับตัวเองว่ามันไม่ใช่ passion ที่แท้จริง อืม แล้วผิงก็เลยเบนเข็มมาทางด้าน Photoshop นะคะ Photoshop เนี่ย แล้วปรากฏว่าผิงเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ รู้ รู้ตัวเองตั้งแต่ประมาณอายุ สิบแปด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด นี่มั้งคะ อืม ตอนนั้นอยู่ประมาณม.ปลายนะคะ ก็คือรู้เลยว่าตัวเองชอบ แล้วก็คือเรียกได้ว่าเป็นดาวเด่น <laughs> เป็นดาวเด่นในชั้น แล้วครูก็ชมตลอด ก็เลยรู้ รู้ตัวเอง อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ เอ่อ ถ้าใครฟังแล้วหมั่นไส้ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ อืม นี่เลยก็ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ เออ ก่อตั้งเพจนี้ขึ้นมา แล้วก็เบนเข็มกลายเป็น Photoshop แล้วกว่าที่จะเป็น Photoshop สอนคนอื่นได้นั้น ผิงนะคะ อยากมากๆเลยก็คืออยากเก่ง อยากเก่ง Photoshop อยากตัดต่อเป็น แล้วผิงก็ เอ่อ ไปมองหาไปเสิร์ชหาใน Google เลยนะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนสอนไหม ผิงก็มองปรากฏว่า เฮ้ย ไม่มี ไม่มีคนสอน เฮ้ย แล้วทำไง แล้วตอนนั้นฝีมือผิงนี่แบบกากมากนะคะ คือถึงขั้นระดับต่ำนะ อืม แล้วผิงก็ไปมองหาว่า เอ๊ะ ใครจะสอนเราได้บ้าง ไปถาม ไปถามเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเก็บค่าคอร์สอีก คอร์ส Photoshop เรียนทีนี่มันไม่ใช่ถูกๆนะคะ อืม มันมีราคาของมันนะคะ แล้วผิงก็เลย เออ ไม่เป็นไร งั้นผิงไปหาของ เอ่อ ต่างชาติพวกมาเลเซีย มาเลเซียนี่สุดยอดมาก เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของยุโรปนี่สุดยอดนะ ผิงก็เลยไม่เป็นไร เราไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราไปเรียนรู้จากเขาเขาก็ ทำทำไปเราก็ทำตามเราก็ได้ในที่สุดแล้วผิงก็ตั้งเป้าหมายว่า อืมในเมื่อประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครเผยแพร่ความรู้ทางด้านการทำ Photoshop เอาวะ เราอยากจะแก้ปัญหานี้เพราะว่าเราก็เคยไปอยู่ณจุดจุดนั้นไงคือไม่มีที่ปรึกษาทางด้านกราฟิกเลยด้วยซ้ำ คืออยากจะถามใครก็ถามไม่ได้เขาก็หวงเขาก็ไม่บอกเพราะว่าผิงก็เคยไปถามนะคะก็คือจะทำยังไงล่ะก็เลยเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆเมื่อพัฒนาแล้วผิงก็เลยอืมเมื่อเห็นประโยชน์จากการที่ฝึกฝนของตัวเองผิงก็เลยเอาความรู้ที่ได้เนี่ยทำคลิปสอนไปซะเลย เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีการพัฒนาทางด้านกราฟิกมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของข้อสองความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะอันนี้คือพูดไปซะยาวเลยผิงจัดไลฟ์ไม่เกินสองทุ่มนะคะเพราะว่ามีประชุมอีกทีนึงนะคะแบบ เวลานี่บีบรัดตัวพอสมควรเลยนะคะอ่ะต่อไปไปข้อสามเลยแล้วกันนะคะก็คือ ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งตอนทำใหม่ๆผิงก็เป็นนะคะในการทำ Photoshop เนี่ยนะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาฝึกมากี่ปีเราอาจจะฝึกมาแค่ สองอาทิตย์แล้วเขาฝึกมาสองปีก็เป็นได้แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะอืมว่าเขากว่าจะเขาจะเก่งขนาดนั้นเขาผ่านอะไรมาบ้าง จริงไหมคะอืม เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขานะคะเราก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือเราไปเรื่อยๆนะคะอืมนั่นเองประมาณนี้นะคะอย่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเพราะมันจะทำให้เราแบบ ทำให้กำลังใจเราถดถอยแล้วเราก็เลิกทำไปในที่สุดแล้วเป้าหมาย อ่า โอเคแอบหลุดนิดนึงนะคะ อ่ามันก็จะล้มเหลวล้มเลิกไปนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ นะคะอ่าต่อไปข้อสุดท้ายนะคะก็คือ รอ ให้พร้อมก่อน ถึงจะเริ่มถึงจะลงมือทำซึ่งข้อนี้เนี่ยผิงมีโอกาสได้คุยกับพี่คนหนึ่งนะคะเขาทักมาหลังไมค์เขาพูดประมาณว่ายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมผิงก็เลย เอ่อแอบให้ความรู้ข้อคิดในส่วนนี้ไปบอกเลยว่า ความพร้อมไม่ได้มีในโลก ไม่มีในโลกนะคะถ้ารอให้พร้อมเนี่ยเราคงไม่ได้ลงมือทำสักทีก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างมอต้นเอ่อมอต้นอนุบาลเลยแล้วกันอนุบาลช่วงที่เราเข้าที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรอะนะคะ แม่แม่แม่จะเอาเราเข้าอนุบาลใช่ไหมคะแม่ถามเราไหมว่าหนูพร้อมไหมลูก อ่าถ้าเราบอกว่าไม่พร้อมงั้นเลื่อนไปอาทิตย์หน้าได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเห็นไหมก็บอกแล้วว่าความพร้อมไม่มีในโลกเราก็ทำไปทั้งทั้งที่เราไม่พร้อมและอย่างเช่นเอ่อ present งานในมหาวิทยาลัยหรือสอบกลางภาคสอบปลายภาคสอบอะไรก็แล้วแต่ครูเขาถามเขาถามอ่ะมีถามบ้างนั่นแหละอาจจะถามว่าพร้อมไหมเธอพร้อมไหมไม่พร้อมเลื่อนไปได้ไหมคะมีไหมไม่มีไม่มีนะคะเลื่อนกลางภาคเรื่องสอบอะไรก็ไม่มีและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข่าวที่ดังในช่วงก่อนๆหน้านี้เลยก็คือ เอ่อจ้างพนักงานออก บอสเรามาถามเราบ้างไหมเจ้านายมาถามเราไหมว่าคุณพร้อมที่จะออกไหมผมจ้างคุณออกคุณผมให้เงินเท่านี้พร้อมไหมแล้วเราบอกว่าไม่พร้อมขอออกปีหน้าได้ไหมออกโน่นได้ไหมอย่างนี้มีเหรอคะไม่มีนะคะนี่ก็อย่างที่บอกยกตัวอย่างเลยเราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมก่อนที่จะลงมือทำเพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นลงมือทำไปเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรพร้อม เราก็ลงมือทำไปเอ่อในส่วนเนี้ยผิงก็ยังแอบมานึกในใจนะบอกว่า เอ๊ะไม่พร้อมนี่คอมไม่มีเหรอ ก็ไม่ใช่ถามแล้วก็มีนี่มีคอมมือไม่มีเหรอมือมีความคิดไม่มีเหรอใจไม่มีเหรอเออใจอันเนี้ยอาจจะมีแต่ว่า ไม่กล้านะคะกลัวไม่ต้องกลัวนะคะกล้าลงมือทำไปเลยดีไม่ดีเนี่ยนะคะมันคือ feedback กลับมาเราก็แค่ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองเข้าไปเท่านั้นเองนะคะเอออันนี้ก็คือสี่หัวข้อนั่นเองนะคะลองสังเกตตัวเองแล้วกันสำหรับคนที่อยากฝึกฝน Photoshop นะคะว่าเรามีสี่ข้อนี้ไหมในตัวเองถ้ามีนะคะก็ กำจัดปรับ mindset ตัวเองใหม่ปรับความคิดวิธีคิดตัวเองใหม่แล้วก็เริ่มลงมือทำแล้วได้แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะลงมือทำและนี่นะคะก็คือสี่หัวข้อทั้งหมดที่กล่าวมานั่นเองนะคะปิดท้ายไปด้วยนะคะเดี๋ยวผิงขอดูนะคะสคริปต์หน่อยละกันเพราะว่าแจ้งข่าวสารช่วงท้ายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นะคะก็จะแจ้งข่าวสารนะคะแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับ ข้อมูลธุรกิจอืมต้องบอกก่อนนะคะะขออภัยผิงลืมว่าข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแฟนเพจ Salineechot นี้นะคะถ้าถ้าทุกคนเข้ามาเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีข้อมูลสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือมันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ Photoshop การทำ Photoshop นะคะต่างๆนะคะและส่วนที่สองก็คือการทำธุรกิจ Joy and Coin กับ Team Elite เอ ซี นั่นเองก็คือคนที่มาศึกษาหรือคนเข้ามากดไลค์กดไลค์แฟนเพจผิงสมมุติว่าคนนึงเนี่ยอยากที่จะเอ่อเรียนรู้ทางด้าน Photoshop อ่ะคุณก็มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจมีโอกาสการสร้างรายได้ต่างๆอีกด้วยนะคะอ่าแล้วถ้าคนบุคคลมีบางคนนะคะที่ติดตามผิงมาด้วยการที่ติดตามจากการทำธุรกิจนะคะก็จะได้รู้นะคะความรู้เกี่ยวกับการทำ Photoshop อีกด้วยเรียกได้ว่าคนที่เข้ามาชมนะคะเข้ามาไลค์แฟนเพจของผิงนั้นได้ทั้งสองข้อมูลเลยเรียกได้ว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะเพราะแฟนเพจอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบ่งเลยด้วยซ้ำแบ่งโซนธุรกิจกับ Photoshop ก็แยกกันแต่ผิงเอามา mix รวมกันเลยเรียกได้ว่าได้ความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลยทีเดียวนะคะอ่าและปิดท้ายแจ้งข่าวสารและอันนี้คือแจ้งข่าวสารจริงๆแล้วจะลากันไปแล้วตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะอืม ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเมษาที่ถึงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานแคมป์นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจติดตามผิงติดตามผิงด้วยการทำธุรกิจนะคะจากข้อมูลข่าวสารการทำธุรกิจกับทีม Elite เอ ซี Join Coin เรานั่นเองก็ไปเจอกันที่วันที่หนึ่งกับสองเมษายนนะคะก็ จะบอกว่างานแคมป์ที่แล้วเนี่ยผิงก็เอ่ยปากซะอย่างดีเลยนะว่าจะถ่ายวิดีโอเรียลิตี้นะคะซึ่งเปิดตัวอย่างอลังการมากคือบอกฉันจะทำฉันจะทำแล้วครั้งนั้นน่ะนะคะไปครั้งแรกไงก็คือมันเป็นกิจกรรมที่สนุกมากสนุกจนลืมถ่ายคลิปวิดีโอ สนุกจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยกลืนน้ำลายตัวเองเจ็บใจมากและอายมากๆเลยครั้งนี้จะแก้ตัวเลยละกันนะคะวันนี้ก็จะขอแก้ตัว นะคะเออไม่ใช่วันนี้นะคะขอไปเออแคมป์เจ็ดนี้จะขอแก้ตัวถ่ายคลิป นะคะวิดีโอเรียลิตี้ส่วนตัวมาโชว์เพื่อนๆกันละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้ว นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการทำ Photoshop นะคะต่างๆแล้วก็ได้ รู้เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแฟนเพจผิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าหมดเวลาแล้ว นะคะต้องไปประชุมต่ออีกนะคะลาไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยี่สิบนาทีเป๊ะเลย น่าจะยี่สิบนาที